สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่เก้าของการเดินทางแล้วนะคะ เราออกจากดูแมทเทอร์ฮอร์นเมื่อวานนี้ วันนี้มาต่อกันที่เมือง Montreux ค่ะ เมืองริมทะเลสาบเจนีวา ทะเลสาบที่กินพื้นที่ตั้งแต่เมือง Montreux เวอร์เว โลซานไปจนถึงเมืองเจนีวาเองนะคะ ตอนนี้เรามาริมทะเลสาบก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะคะ ไปชมปราสาทชียงกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เราสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ตามริมทะเลสาบเนี่ยมีของขายเต็มเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะวันอาทิตย์เขาก็เลยมีมาเปิดร้านขายของกันหรือเปล่า อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมอะค่ะ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นพวกลูกกวาด เป็น candy อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ของบางอย่างก็ดูเหมือนเป็นแบบ เป็นเหมือนเปิดท้ายขายของอะค่ะ อ่า อย่าง อย่างร้านนี้นะคะ จะเป็นแบบขายของกระจุกกระจิก อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆตลาดนัดบ้านเราอะค่ะ มีพวงกุญแจ มีแว่นตากันแดด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินดูไปก็ ก็เพลินๆดี เนี่ยบางอย่างมันจะดูเหมือนเป็นของมือสอง เสื้อผ้าบางอย่างก็ดูเป็นแบบมาเปิดท้าย คนก็ยังเดินเยอะอยู่นะคะ นี่เรามาถึงสายๆแล้วก็ยังแบบมีคนเดินอยู่แบบจูงลูกมา ลูกขี่จักรยานอะไรอย่างนี้ อย่างร้านนี้ก็แบบขายพวกถ้วยชาม เครื่องเรือนนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยร้านเสื้อเนี่ยเหมือนแบบเหมือนมือสองอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มาถึงแล้วนะคะ ซี จี เอ็น คือชื่อ อ่า บริษัทเรือที่เราจะขึ้นกันนะคะ แต่เราไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าเรามีสวิตพาสแล้ว เราสามารถโชว์ให้เขาได้เลย แต่เรามาเช็ครอบเรือกันก่อนนะคะ ว่าเรือออกกี่โมง ปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันก่อน ตอนนี้ข้างทางมันจะมีประติมากรรมเป็นรูปแมวเขียวๆอันนี้ค่ะ น่ารักดี ก็เลยถ่ายมาให้ชมกัน ปฏิ- ประติมากรรมหลักๆที่น่าจะอยู่ถาวรอย่างอันเนี้ยก็น่าจะอยู่ถาวรริมทะเลสาบอยู่แล้วนะคะ มีดนตรีเปิดหมวกด้วยค่ะ น่าจะเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมือง แปลกดีไม่เคยเห็นเสียงเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แดดออกยังไงเขาก็ยังนั่งริมทะเลสาบ เขาชอบแดดกันนะคะ นะ นั่งไม่ร้อนกันเลยเนี่ย จริงๆอากาศร้อนพอสมควรเวลามีแดดแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของคุณเฟรดดี้ เมอร์คิวรีนะคะ อ่า เป็นนักร้องนำของวงควีน นักร้องเพลงร็อกชื่อดังนะคะ อ่า ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็บั้นปลายของเขาก่อนที่จะเสียชีวิตน่ะ เขามาใช้ชีวิตที่นี่อยู่เมือง Montreux อยู่ช่วงหนึ่ง ชาวเมืองก็เลยทำรูปปั้นเพื่อระลึกถึงเขานะคะ ใครมาตรงนี้ก็จะต้องถ่ายรูปกับรูปปั้นนี้นะคะ ทีนี้เรามองไปเอ๊ะเหมือนตอนแรกนึกว่าเป็นตู้โทรศัพท์หรืออะไร เดินเข้าไปดูเออมันเป็นเหมือนแบบ ฟันเฟืองนะคะ เป็นกลไกแบบละเอียดมากนะคะ มองเข้าไปข้างในแบบ ฟันเฟืองเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบ ห้อยกีตาร์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ทิ้ง เฟซบุ๊ก ไว้ให้ เหมือนกับถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้อะไร ให้ให้ให้สั่งทำแบบนี้ได้อะค่ะ ก็มาดูเออน่ารักดี เนี่ยค่ะ มันดูละเอียดมากเลย คนทำนี่ ต้องเก่งมากเหมือนกันนะเนี่ย อากาศร้อนแบบนี้ต้องกินไอติมนะคะทุกคน เราก็ซื้อไอติมทานกัน จนกว่าเนี่ยพอใกล้เวลาเรือจะมาก็ไปนั่งรอกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรือก็จะมาแล้ว ทีนี้พอถึงเวลาเรือจะมาเนี่ยค่ะ คนมาต่อแถวกันเลยแบบ เขาก็ยังใช้การสัญจรทางน้ำเยอะอยู่นะคะ คนก็จะมาขึ้นเรือเหมือนกับเรา แล้วเรือเนี่ยจะไปไกลถึงแบบเจนีวาได้เลยนะคะ แต่ว่า ท่าของปราสาทชียงเนี่ยอยู่แค่ป้ายเดียวอะค่ะ ก็คือประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว ถ้านั่งจากท่ามองเทอไปนะคะ เนี่ยค่ะ เรือใหญ่แบบนี้เลยกำลังมาแล้ว คนแถบนี้จะใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะ อย่างอย่างชื่อเรือเนี้ยเป็นชื่ออังรีดูนังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่มองเทอเนี่ยติดกับฝรั่งเศสเลยนะคะ ก็จะใช้ฝรั่งภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก เนี่ยค่ะ เรือออกแล้ว ก็ชมวิวไปประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นปราสาทอยู่ไกลๆแล้วค่ะ ปราสาทชียงนี่เป็นปราสาทที่อยู่ริมทะเลสาบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มองเห็นก็แบบโอ้มองจากตรงนี้ก็ดูแบบโอ้ดูใหญ่โตทีเดียว ป่ะเราขึ้นท่าแล้วค่ะ Château de Chillon นะคะ ฤดูใบไม้ร่วงจะเห็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีนิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ สวยทีเดียวมุมนี้ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะท่าเรืออยู่ตรงนี้เราลงตรงนี้แล้วเดินนิดเดียวก็ถึงปราสาทเลยถือว่าสะดวกมากๆนะคะ นั่งเรือมา เดินนิดเดียว แล้วก็ที่นี่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ เสียค่าเข้าชมสวิสพาสไม่ได้ฟรีนะคะ อาตอนที่เราไปซื้อตั๋วเข้าชมอะค่ะ เขาก็จะถามแบบว่าเรามาจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอบอกประเทศไทยเขาก็จะให้โบรชัวร์สำหรับในการเดินดูห้องต่างๆในปราสาทเป็นภาษาไทยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ โบรชัวร์เล็กๆค่ะ เป็นกระดาษ ดูห้องต่างๆ อย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าจำลองปราสาททั้งหมดนะคะ ถ้าใครสนใจแบบอยากฟังเสียงบรรยายก็มีนะคะ เช่าหูฟังได้แต่ว่าไม่มีภาษาไทยมีแต่ภาษาอังกฤษ นี่เราเริ่มเข้ามาในปราสาทแล้วค่ะ ก็จะเป็นห้องต่างๆ อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีพวกเตาผิง พวกเตาให้ความร้อนเนี่ยเยอะทีเดียว แต่อันนี้เป็นหีบนะคะ มีลวดลายสลักแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเตียงค่ะ ให้ดู อันนี้ก็เป็นเตาผิงรูปแบบหนึ่งนะคะ เราจะเห็นเตาผิงแบบอยู่เยอะมาก แสดงว่าสมัยนั้นน่าจะหนาวมากๆอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตราประจำตระกูลนะคะ ในช่วงที่ใครครอบครองเนี่ยก็จะมีตราอย่างเงี้ย จะเห็นว่าครอบครองมาหลายหลายชั่วอายุมากนะคะ อันนี้เป็นเก้าอี้โบราณในสมัยนั้นนะคะ อันนี้ก็ทำให้ดูว่าอาอาบน้ำยังไง เนี่ยเตาผิงใหม่อีกแล้ว ส่วนอันนี้เป็นห้องส้วมอะค่ะนะคะ รูอย่างเงี้ยใช้ขับถ่ายลงไป มีสองอันติดกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นห้องน้ำรวมเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเขาทำให้ดูว่าเออมันมันลงสู่ลงข้างล่างยังไง เราจะเห็นว่าห้องต่างๆเนี่ยหรือหอคอยเนี่ยจะเห็นแบบมองออกไปเห็นทะเลสาบชัดเจนเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัยจะได้มองเห็นถ้ามีใครบุกรุกเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะโบสถ์ก็มีนะคะในปราสาทอันนี้เป็นโบสถ์นะคะเขาจะให้ดูว่าซุ้มหลังคาข้างบนเนี่ยจะเป็นรูปพระเยซูคริสต์นะคะสี่มุมนี้เลยนะคะเป็นภาพเก่าโบราณมากเนี่ยค่ะหอคอยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นทะเลสาบทางเชื่อมระหว่างหอคอยก็จะเป็นแบบทางเดินที่มีหลังคาแบบนี้นะคะเราก็เดินไปห้องต่างๆห้องนี้ก็จะเป็นห้องแสดงอาวุธนะคะอาวุธสมัยก่อนมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยดาบ เพราะว่าผู้ครอบครองปราสาทส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเป็นขุนนางนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการแบบสู้รบอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอาวุธเนี่ยต้องต้องครบมือไว้ก่อนเลยเนี่ยจะเห็นว่าเยอะมากห้องสุดท้ายที่เราไปจะเป็นใต้ดินนะคะอ่าก็เขาก็จะบอกว่าจะเป็นโกดังที่เก็บของอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นที่แบบมีทางเปิดออกสู่ทะเลสาบไว้ขนส่งสินค้าหรือว่าเป็นทางหลบหนีก็ได้นะคะอันนี้ก็ที่ใต้ดินเนี่ยมันจะมีคุกด้วยนะคะนักโทษชื่อดังที่ทำให้ปราสาทชียงเป็นที่รู้จักก็คือฟรองซัวโบลิวาร์เพราะว่ามีคนมาแต่งบทกวีถึงเขานะคะแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะมาเยี่ยมชมตามบทกวีเนี่ยค่ะอ๋อมันจะเป็นห้องแคบๆลึกลงไปใต้ดินที่สุดก็จะเป็นมีสุสานนะคะเป็นห้องสุสานซึ่งเราอยู่ไม่นานเราก็ขึ้นแล้วเพราะมันดูน่าอึดอัด ขากลับนะคะ เราจะกลับด้วยรถบัสค่ะนะ จะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเนี่ยจะป้ายรถเมล์อยู่ตรงข้ามกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราพักกันที่สตูดิโอมองเทอร์สวิตโฮเทลอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องห้องเล็กกว่าที่คิดค่ะ ค่าใช้จ่ายก็แรงอยู่ แต่ว่าของก็มีครบค่ะ ทำครัวได้เหมือนที่เราอยากทำ และที่นี่เป็นที่เดียวที่ให้น้ำเราสี่ขวด น้ำเปล่าฟรีเลยค่ะ แต่แต่ราคาแรงอยู่ ตอนแรกเรามองไม่เห็น เอ้ย ไม่มีเตียง มีแต่ตู้ ปรากฏว่าตู้เนี้ยค่ะ เปิดออกมาเป็นเตียงนะคะ เขาประหยัดพื้นที่ อ่า ต้มยำไก่ มื้อนี้เรากินต้มยำไก่ แล้วก็ อ่า กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี สิบ นะคะ คราวหน้าเราไปหลายที่เลยค่ะ